นิยมวิทยา แล้วก็จะมีของกระทรวงพาณิชย์ของกรมอุตุนะครับ
อืม
ก็จะมีการเรียกใช้ API นะครับ ก็จะมีตัวที่ที่จะลองเรียกใช้กันก็คือปริมาณน้ำฝนสะสมรายเดือนนะครับ อันนี้เฉลี่ยเป็นปีสามารถค้นหาย้อนหลังได้นะครับ
เดี๋ยว อุตุเนาะรายเดือน
ครับ
ให้พี่กบมานั่งก่อนไหมมันจะได้ดูเยอะๆอะ
รายเดือนนะครับ แล้วก็เฉลี่ยเป็นปี
กรมไหน
หมายถึงพี่กบ
อ๋อ
อ่า
ไม่งั้นมันดูเรียนกันสอง
อืมมันมีอุตุมันก็มีเอ่อ อะไรที่เป็น API ในนั้นเนาะ
ครับผม ทีเนี้ยก่อนก่อนก่อนที่เราจะจะเรียกหรือว่าจะดูอะไรครับ
อืม
ก็คือมัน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 จะมี เอ่อ data dict ของมันนะครับ ก็เข้าไปดูก่อนว่า แต่แต่ละความ
Data เลยนะ
data dict
ก็คือนิยาม
นิยามครับอ่า
Data ติคือนิยาม
ใช่ครับ
Dictionary
dictionary ของมันนะครับ
แล้วเรืออาจารย์เรืออาจารย์
เรา เราเราเราก็ต้องไปดู
ชั่วโมงละแสนนะเว้ย
ดูรายรายละเอียด นะครับว่า
ไม่ได้ นี่คือ Data Dict
ใช่ครับ ก็คือคำคำอธิบายของเขาว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้มันคือธรรมาภิบาลรูปแบบหนึ่งไหม
ใช่ครับ ก็คือมันมันมันต้องไม่งั้นคนที่จะเรียกใช้อ่ะเขาก็จะไม่รู้ว่าต้องเรียกใช้แบบไหน แล้วก็ field แต่ละ field ชื่ออะไรนะครับ
อืม
เราก็ต้องไปดูความหมายของมันนะครับ
อะไรอ่ะ
นะครับ
แก้วหรือว่า
อ่าอย่างเช่นนะครับ ชื่อเขาคือ A API name ก็คือ Thailand Month Rainfall นะครับ อันนี้คือ วิธีการเรียกนะครับ ใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับ service อะไรนะครับ ทีนี้สิ่งที่สนใจที่สุดนะครับก็คือ รายละเอียดของของข้อมูลนะครับ อ่าเขาก็จะมี data generation นะครับไว้ให้นะครับว่า ชื่อภาษาอังกฤษแต่ละชื่อความหมายภาษาไทยคืออะไรนะครับ ก็ส่วนนี้พี่ปั๊มก็น่าน่าน่าจะรู้แหละใช่ไหม
ครับ
ครับเคยเข้าไปดูแล้วเนาะ
เดี๋ยว นี่นี่นี่ string float
อ่าก็คือ string ก็คือหน่วย
แบบหน่วย
รูปแบบข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลเป็นเป็นอะไรครับ
คือ
string คือเป็นข้อความพวก text ทั่วไป
ข้อความโอเค
ครับผม
float float
float ก็คือเป็นชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขแต่มีจุดทศนิยม
float อ๋อ float ตัวเลขมีอยู่นิยม
นะครับมีทศนิยมด้วยนะครับคือสามารถเก็บเป็นตัวเลขแล้วก็ทศนิยมได้ครับแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
number เฉยๆคือเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวจะไม่ไม่สามารถเก็บ
ทศนิยมได้
จุดทศนิยมได้
อ๋อรู้ว่าเนี่ยนี่ไงไง
ครับผม ครับผม อ่านะครับเขาก็จะสอนวิธีการเรียกใช้งานนะครับว่าเรียกใช้งานยังไงนะครับ
อ๋อ
เอ่อ default ของเขาครับอ่าเดี๋ยวเราไปดู default ของเขาครับ default ของเขาถ้าเรียกครั้งแรก default เขาจะเป็น เอ่อ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ นะครับก็คือลักษณะ จะเป็นเอ่อ format เอ็ก เอ็ม แอล ครับ ก็คือจะเป็น เอ่อมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ่อจะฮิตหรือว่านิยมในการเขียนแล้วก็เรียกใช้ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ แต่หลังจากมีการพัฒนา mobile ขึ้นมา แล้วก็ mobile ได้รับ ความนิยมมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันก็เลยนิยมใช้ JSON นะครับ เพื่อในการ connection data ระหว่างกันนะครับ ทีนี้ในในคู่มือเขาก็จะบอกว่า ถ้าต้องการ format อื่นนอกจาก เอ็ก เอ็ม แอล ล่ะวิธีจะมีวิธีการยังไงนะครับ เขาก็จะมีคู่มือบอกนะครับ ครับ อันนี้เวลาเรียกใช้คือ login ด้วย user แล้วตามด้วยรหัสนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้า ถ้าต้องการ format อะไรนะครับ ก็ก็ตามด้วยคำว่า format แล้วก็ตามด้วย JSON นะครับ คือ format จะเลือกเป็น format เอ็ก เอ็ม แอล หรือว่า format JSON นะครับ default ของเขาคือ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ ทีนี้เราลองเราลองมาเรียกดูนะครับ ก็คือลองเข้าไปเว็บนี้ก่อนนะครับ หรือ search ใน Google ก็ได้ครับ เอ พี ไอ กรมอุตุนะครับ เอ พี ไอ กรมอุตุนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ เลือกตัวที่สองครับ ข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เลือกตัวที่สองนะครับ ก็จะเข้ามามาสู่หน้านี้นะครับ อันนี้ผมลองลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ตัวตัวที่เจ็ดนะครับ ก็คลิกไปที่ตัวนี้ครับ ตัวที่ view นะครับ example นะครับ ครับ view example นะครับ ก็ copy ยู อาร์ แอล ข้างบนเลย view example อ่า แล้วไปเปิดโปรแกรม Postman นะครับ โปรแกรม Postman ก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อในการทดสอบเรียก เอ พี ไอ นะครับ ก็วางนะครับ
เปิดโปรแกรมเด็ก
ทดสอบเรียก เอ พี ไอ นะครับ จะเห็นนะว่าลักษณะ format ยังเป็น เอ็ก เอ็ม แอล อยู่ใช่ไหมครับ เราก็เพิ่ม format ให้มันตามฟังก์ชันที่เขาบอก format JSON นะครับ อ่ารูปรูปแบบ format มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วเป็นเป็น JSON ละ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วางยัง
ยังไม่ได้ดูยังไม่
วางนี่ นี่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 
มันต้องอะไรนะเปลี่ยน
จานเติ้งไม่ดูแลน้องจาเลยอ่ะ
เอ
ดูจาไม่ทันเนี่ยเออ
Send เออ กด send
กด send อ่า
ช้าๆหน่อย
มายัง มาแล้ว แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น JSON
อ่า format นะครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มคำสั่งคำว่า format แล้วก็ JSON นะครับ ส่งพารามิเตอร์ไป
อ่า พิมพ์ไป
อืม
พิมพ์ว่าว่า format ภาษาไทย ฟอฟันสระอ
สอนโอเค
คนละตัวและ จอนี้มันมองไม่เห็น
เจสันเห็นไหมเจสัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนจอให้ใหญ่ขึ้นก่อนแป๊บนึงครับ
โอ้โหที่กูดูตั้งนานมองไม่เห็น
เนี่ย
เออต้องเพ่งต้องเพ่งแหมที่จาบอกมองไม่เห็นบอกทำว่าทำจำจอใหญ่หน่อย
สำคัญก็รู้แล้วนะว่ามันต่างกัน
คุยนี่ต้องเล่นขยายให้มันจอใหญ่สักที
คมมากเลย
จาพูดคำเดียว